กันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระเถรานุเถระครับ แล้วก็ขอเจริญพร ลูกศิษย์ที่เป็นคฤหัสถ์ทุกท่านครับ <coughs> อืมเสียงเสียง มันอะไรติดคออยู่นะ อ่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร
เลือกบาทครับ
สมาส
สมาธิครับอยู่หน้าเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบเก้าครับ
<laughs> โอเคมา
อืม
ร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมหนึ่งห้าเก้านะ หนึ่งห้าเก้านะครับอ้าวอ่านพร้อมกันชี้สมาธิคืออะไร
สมาส
ดาว
นามศัพท์ตั้งแต่สองขึ้นไป
เป็นนามศัพท์ตั้งแต่สองขึ้นไป
ท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่าสมาส
ไม่ย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่าสมาส
เออ เข้าใจไหมนามศัพท์ตั้งแต่สองขึ้นไปท่านย่อเข้าบนบทเดียวกันชื่อว่าสมาส เข้าใจว่ายังไง นามศัพท์มีอะไรบ้าง
อืม
นามนาม
อืม
คุณนาม ดาว
สรรพนาม
อ่า ถูกไหม เนี่ยเรียกรวมเรียกว่านามศัพท์สามอย่างนี้จะเป็นอย่างไหนก็ตามถ้าย่อเข้าเป็นเป็นบทเดียวกัน ตั้งแต่สองขึ้นไปตั้งแต่สองบทขึ้นไป จะชื่อว่า
สบาย
สมาส
สมาส
ถ้าเป็นภาษาไทย <coughs> แม่ ก็อีกคำหนึ่ง แม่ก็แม่แม่เป็นคำนามถูกไหม แม่เป็นคำนาม แล้วก็
พ่อ
น้ำนี่เป็นคำอะไร
น้ำก็เป็นคำนาม
อืมเป็นนาม
อ่าคนละคำ
เหมือนกัน
เรียกคนละคำแม่ก็แม่ใช่ไหมคนละเหตุผลใช่ไหม
แม่น้ำ
อ่าอันนี้เป็นภาษาไทยแล้วพอมาต่อกันเป็นแม่อะไรฮะ
แม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้ำอย่างนี้อันนี้เขาเป็นศัพท์อะไร เป็นคำใหม่ขึ้นมามีความหมายใหม่เขาเรียกว่าแม่น้ำนะไม่ใช่แม่นะไม่ใช่แม่กับน้ำแล้วนี่เป็นคำใหม่ขึ้นมา
เป็น
เอออย่างนี้เขาเรียกว่า กรณีนี้เขาเรียกว่านามนามมานามกับนามมานามมา มาอะไรครับ มาต่อกันมาสมาสกันใช่ไหมจึงเรียกว่าส
มาสม ทำไมเสียงมันสะท้อน
สมาสกลายเป็นความหมายใหม่หรือคำใหม่ขึ้นมา ทำไมเสียงสะท้อน
อาจารย์เสียงมันสะท้อน
เดี๋ยว การสะท้อนครับ
ใครเปิดสองเครื่องป่ะ
เปล่าเปิดเครื่องเดียวนะ
ตกใจเสียงเสียงตนเองนะเนี่ย นั่นเห็นไหม ใครเปิดสองเครื่อง นั่นเห็นไหม เออใครเปิดสองเครื่อง
มีสิ่งสะท้อนครับอาจารย์
โอเคอันนี้กรณีนาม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 กับนามนามมาสมาสกัน อีกตัวหนึ่ง แม่
สี
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณนามใช่ไหม
แม่เลี้ยง
คุณนามก็คือเลี้ยงอ่ะไอเลี้ยงนี้ก็คืออะไรครับ
กิริ
กิริยา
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 เลี้ยงนะอันนี้เป็นสำนวนกริยาพอมาเชื่อมต่อกันกลายเป็นอะไรฮะ
แม่เลี้ยง
แม่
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 เลี้ยง
เลี้ยงไงเนี่ยเออแม่เลี้ยง
เลี้ยง
ตัวหนึ่งก็จะเป็น <coughs> สรรพนามใช่ไหม แม่เหมือนกัน
สรรพนาม
แม่ แล้วก็เจอกับอะไรครับ เจอกับนี้ใช่ไหมนี้มาจากอิมาศัพท์นี้ใช่ไหม
ดี
เจอกับกลายเป็นอะไรครับ
แม่นี้
แม่นี้ อันนี้ก็เป็นศัพท์อะไรครับ ศัพท์สมาสนะอย่างนี้เป็นต้น
สมา
นะอย่างนี้เขาเรียกว่านามศัพท์ตั้งแต่สองขึ้นไปท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่า
สมา
สมาส
มา
ชื่อว่าสมาส ทีนี้สมาสเขาจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง นะ ว่าโดยกิจ นะว่าโดยการกระทำว่าโดยกิจก็คือว่าโดยการกระทำ มีสองอย่างก็คือ สมาสที่ ท่านลบวิภัตติ
พัด
แค่นี้นะ กับสมาสที่ ท่านยัง ไม่
ไม่ลบ
ไม่ได้เลี้ยง
ได้ลบ วิภัตติ ภาษาสมาสที่ท่านลบวิภัตติภาษาบาลีจะชื่อว่า
ลุตตะ
ลุตต
ลุ
สมา
ลุตต
สมา
ลุตตะสมา
สมาโส หรือหรือลุตตสมาสนะ
จาก
ส่วนสมาสที่ท่านท่านยังไม่ได้ลบวิภัตติจะเรียกว่า
อลุตตสมะ
อลุตตสมาส
อลุตตสมาโส อลุตตสมาโสหรืออลุตตสมาส ตัวสมาสที่ลบวิภัตติหรือลุตตสมาโสเนี่ยจะมีอุทาหรณ์อุทาหรณ์แปลว่าอะไรครับ
ตัวอย่าง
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 ตัวอย่างมีตัวอย่างว่ากัตถินะทุสสัง แปลว่า
กฐิน สัง
ผ้าเพื่อ
ผ้าเพื่อกฐิน
เพื่อกฐิน
นะผ้าเพื่อกฐินเดิมมันคือ กะ ทิ นัสสะ กับ ทุตสัง ต่อกันเป็น กะ
ถิน
ชิน
ถินะ
สัง
ทุสัง
นะ
ทุตสัง
ถินะทุสัง
นะเห็นไหม อันนี้คือรูปวิเคราะห์ของมันนะครับนี่มันมาจากสองคำนี้เอามาสมาสกันอันนี้ทุตสังแปลว่าผ้า อันนี้แปลว่าเพื่อกฐินนะอันนี้แปลว่าเพื่อกฐินนี่เป็นส่วนขยายของมัน แต่พอเอาไปรวมกันแล้วกลายเป็น กะถินะทุตสังก็คือลบวิพัตน์ตัวนี้ออกไปนี่ลบวิพัตน์ตัวนี้ออกไป
ก ทิ
ก็คือสวิพัตน์สจตุถีวิพัตน์แปลว่าอะไรครับ
จะแปลว่าของ
ส
แปลว่าแก่
เพื่อ
จตุถี
เพื่อต่อ
เพื่อแก่เพื่อ
วิพัตน์แปลว่า
แก่เพื่อต่อ
ต่อแก่เพื่อต่อ
แก่เพื่อต่อเพราะฉะนั้นสำนวนเมื่อกี้จึงเป็นสำนวนจตุถี
พัด
จตุถีวิภัต
วิพัตน์แปลว่าเพื่อถูกไหม
ค่ะ
เออทีนี้พอมันไปต่อกันปุ๊บสำนวนอันนี้ก็ยังคงอยู่ถูกไหม
ค่ะ
สำนวนเพื่อก็ยังคงอยู่มันลบแค่วิพัตน์เฉยๆแต่ความหมายมันลบไหม
ไม่ลบ
ไม่ลบ
ไม่ได้
ไม่ลบ
ไม่ลบมันลบแค่วิพัตน์อันนี้เขาเขาเรียกว่าสมาธิ ลบวิพัตน์นะ
ลบวิภัต
อีกตัวหนึ่งคือราช
ท่าน
ทนาง
นาม
ราชทนางแปลว่า
รับ
ทรัพย์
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 ของพระราชา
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 แสดงว่าต้องมีสำนวนอะไรครับ
ของ
ท่าน
ฉัตถี
ของเข้ามาเกี่ยวข้องสำนวนของเป็นสำนวนวิพัฒน์อะไร
ของ ฉัตถีวิภัต
เอ่อสะสะฉัตร
เออของนี่ของนี่มันมันเป็นของมันเป็นเอ่อมันเป็นคำเชื่อมของตัวไหน
จะ จะฉัตถีวิภัต
ฉัตร
ถี
เป็นคำเชื่อมของอะไร
ฉัตรวิภัต
อะไร
แห่งของเมื่อ
ฉัตถีวิพัฒน์ที่เป็นคำเชื่อมของคำนามตัวนี้ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
เออของพระราชาเพราะฉะนั้นพระราชาจะต้องไปแจกลงฉัตถีวิ
อ๋อ
ฉัต
พัด
วิภัต
พัฒน์ นะ จากเดิมราชา ไปลงสะฉัตถีวิพัฒน์
ลา
สำเร็จรูปเป็นอะไร
รัญโย
รัน รัญโย
รัง
เออลันโย ลันโยแปลว่าอะไรครับ
โยแปลว่า
ว่า
ของพระราชา
ของพระ
อะไร
อีกคำหนึ่งก็คือจะต้องเป็นประธานใช่ไหม
ราชา ค่ะ
เป็นประธานก็คือทะ
พระนาง
รา
พระนาง
ทะนาง นะทะนางอันว่าทรัพย์รัญโย
ของพระ
ของพระ
ของ
พระ
ราชา
ราชา
ราชาทีนี้เขาไม่ต้องการให้มันยาวเขาต้องการต่อกัน
รัน
เขาต้องการต่อกันต่อกันดูว่าโดยกิจก็คือว่าโดยการลบ ลบอะไร
วิพัฒน์
ลบวิภัต
ลบวิพัฒน์
วิพัฒน์
วิภัต
เมื่อมันลบวิพัฒน์มันต้องเป็นรูปแบบเดิมศัพท์เดิมของมันก็คือ
ออก
ศัพท์เดิมคือมา
ลา
ราชา
อะไรรัญโยมาจากราอะไรครับ
รา
ราช
ลา
ราช
ชะ
ช้าแล้วก็ไปต่อกับทะ
ทะ
ทะ
านะ
นาง
ทนัง
ทะนาง
กลายเป็นทนาง
สำเร็จรูปเป็น
ราชท
รา
ราช
นัง
ชะ
ทนางก็แปลว่าอะไรเหมือนกัน
นาง
ทรัพย์ของพระ
ทรัพย์
ทรัพย์ของพระ
ของ
ราชา
ของพระราชา
ราชา แต่ด้วยความที่มัน มันลบวิภัตติออกไปมันจึงไม่มีวิภัตติแบบนี้ถ้ามันไม่ลบวิภัตติมันจะกลายเป็น รัญโยทะ
รันโยธนัง
รัญโยธ
นัง
ทนัง
นัง
อันนี้คือไม่ลบวิภัตติแต่ถ้ามันลบวิภัตติก็คือเหลือแค่ราชะ
ทะ
รา
ราชะ
นัง
ชะทนัง
ทนังโอเคไหมครับราชะทนังก็อย่างนี้เขาเรียกว่า
ลบ
สมาสว่าโดย สมาสว่าโดยกิจที่เป็นชนิดที่ลบวิ ลบ
ลบ
โลวิพัฒน์
วิภัตติ อ่าลบวิภัตตินะครับ โอเคนะ อ่าต่อไป อีกตัวหนึ่งคืออะไร
ไม่ลบ
ลุตตสมาโส
สมาที่ยังไม่
อรุตสมา
สมาส
ไม่
มาที่
ที่
ไม่
ยังไม่
ยังไม่ได้ลบวิภัตติ
ไม่ลบ
วิภัต
เรียกว่า
อะ
อะ
อ่ะ
ลุต
อรุต
อลุตตสมาส
มา
สมา
มีอุทาหรณ์หรือตัวอย่างว่า
ทูเรนิทานัง
ทู
เอนิทานัง อ่าแปลว่าอะไร
วัตถุมีทาน
อืมวัตถุมีนิทานในที่ไกล
วัตถุมีนิทานในที่ไกล อุรสิโลโมพรามโน
พราหมณ์
พราหมณ์
รามีข
มี
<coughs> มีขน
นที่อก
มีขนที่อก
ที่ อกเป็นต้นไอ้ตัวสมาสคือตัวนี้
ทูเล นิ
นี่นะนี่คือตัวสมาส ส่วนตัวนี้เป็นสมาสไหมนี่
ก็คือ
ธรรมโนนี่ไหม
ไม่ได้เป็น
เป็นประธาน
เป็น เป็นประธาน
ถูกไหม เออ เพราะว่ามันไม่ได้ไปต่อกับใครถูกไหม มันเป็นศัพท์ของเดียวของมันก็คือไม่ได้ไปต่อกับใครมันเป็นศัพท์ประธานเดี่ยวโดดๆเลยไม่มีตัวเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เรามาดูอุรสิกับโลโมนี่มาจากคำไหนกับคำไหนต่อกันเชื่อมกัน
อุระ
อุระ
สีกะโลโม
อุระกับ
สิโล
กับโล
สิโลม
ลง
อะไร
สิโลม
กะโลโม
สิโลโม
โล
เออ
มา โลโม
อุระอก
อุละสีหรืออุละพระอาจารย์
อุระอุระอกอุระ
ติโล นิคน
ติ
ติเป็นวิภัตติอ่ะไม่ใช่
สีเป็นวิ
ติ
ทำให้ดูตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้แล้วกัน อ่าดูตรงนี้นะ อ่าอุรสิกับโลโม นี่มันเป็นพหุพิหิสมาส
อืมอุละสี
นี่คือรูปวิเคราะห์นะครับ ส่วนนี้คือรูปสำ
เรด
เด็
สำเร็จ
สำเร็จ ถ้า ถ้าเราจะแปลให้เราแปลรูปวิเคราะห์ก่อน นะรูปวิเคราะห์คือตรงนี้นะครับ ทีนี้ยัสสะนี่ลงวิภัตติอะไร
ยัสสะวิภัต
มี
ยัสสะลงฉัฏฐี
ติอืม
สะลงฉัฏฐีวิภัต
อ่าฉัฏฐีวิภัตติเพราะนั้น เราจะต้องอายัสสะมันเป็นสรรพนามถูกไหม มันเป็นวิเศษณสรรพนามเวลาเราจะแปลมันเลยได้ไหม
ไม่ได้
แปลเลยไม่ได้เราต้องโยกตัวนามมารับใช่ไหมนามที่ต้องโยกมาก็ต้องโยกพรามณะ
อืม
มาเป็นวิภัตติเดียวกันกับ ยัสสะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น
ยัสสะ
พระบริษัท
พราหมนัสสะ
พรหมพรหมนัสสะ
เออพราม
อืม
มะ นัสสะ นะครับ แล้วอันนี้คือรูปสำเร็จนะครับอันนี้คือสุประธานของรูปสำเร็จนะสีแดงนะฮะ ส่วนตัวสมาสคือตัวไหน
ปุรสิ
รัสสิโลโม
ละ
อุละ
ตัวสมาสคือตัวนี้คืออุรสีโลโมนะ อันนี้คือรูปวิเคราะห์เวลาแปลให้แปลรูปวิเคราะห์ก่อน รูปวิเคราะห์ก็มีประธานใช่ไหมประธานคือโลโมนี่ โลโมอันว่าขน อ่า อุรสีที่อก ยัสสะพรามนัสสะของ
ของพราหมณ์
พราหมณ์
พราหมณ์ใด อ่า ของพราหมณ์ใด โส พรามโน
อืม
อันว่าพราหมณ์
ว่าพราหมณะ
อืม
นั้นชื่อว่า
นั้น
ปุ
อุรสิ
อุรสิโลโ
ตัว
โลโมแปล
ม
มี
ว่า
มีคนที่
ผู้มี
พราหมณ์มี
มี
ขนที่
ขน
ที่
อก
อก
หก
นี่
โยก
ไอ้ตรงนี้มันเป็น <coughs> ทีนี้เรามาดูสังเกตศัพท์สมาสที่มันเป็น ไม่ได้ลบวิภัตติอย่างไร ดูนะครับตัวที่เอามาสมาสกันคือระหว่างอุรสีกับอะไรฮะ
วร
โล
โล
สิลม
โม
โม
อุรสีกับโลโมเขาโยกเขาโยกมา มาต่อกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เออเขาโยกมาต่อกันเลยอย่างนี้ไม่มีการลบสีออกไปไม่ได้ลบเอาตัวนี้ออกไป ถ้าอุระโลโมอย่างนี้ <coughs> มีการลบไหม
มี
ลบอันนี้ลบไว้
ลบ
ลบนะ
พาด
แต่ถ้าอุระโลโมมันไม่เพราะเนี่ยเขาจึงไม่ลบวิ วิภัตติ
ครับ
ไอ้สีนี่คือวิภัตตินะ
สิวิภัต
สีนี้ไม่ใช่สีปัทมาวิภัตตินะครับสีนี้คือวิภัตติอะไรอ่าลอง